สวัสดีค่ะมาริสารุณวรนะคะ วันนี้จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ย้อนอดีตไปนะคะ ประมาณ 20 ปีนะคะฝ่าๆจะบอกว่าก็ใช้ชีวิตอย่างคนทั่วไปเขาเรียกว่ามีความสุขสำราญกับการกินอยู่นะคะ จนกระทั่ง นะคะ วันหนึ่งนะคะ เราก็ ดูมีความสุขพอแล้ว เราก็มานั่งดูว่าโอเค ลูกเรา4 ขวบแล้วนะคะ ลืมบอกไปนะคะ แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ ลูกตอนนั้นลูก4 ขวบ เราก็มานั่งคุยกันนะคะว่า เราน่าจะมีลูกใหม่อีกสักคนหนึ่งนะคะ เราก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ การที่ไปปรึกษาคุณหมอก็คืออยากจะรู้ว่าเพราะเหตุใดทำไมเราจึงไม่มีลูก โดยที่เราเองก็ไม่ได้กินยาคุมนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ย ก็ปกตินะคะ เราไม่ได้กินยาอะไรเลยลูก4 ขวบแล้วก็ยังไม่มีบุตรเพิ่มนะคะ เราก็เลยไปหาคุณหมอ ซึ่งการไปปรึกษากับคุณหมอนะคะ เริ่มต้นคือคุณหมอบอกว่าต้องฉีดสีเข้าไปใน ปีกมดลูกนะคะ ซึ่งวันนั้นพอเราคุยกับคุณหมอเสร็จนะคะ ก็มีการเข้าไป ตรวจนะคะ ตรวจภายใน ซึ่งคุณหมอถามเรามาว่า ตั้งแต่เรามีบุตรมาเนี่ย คุณเคย ตรวจสุขภาพในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกบ้างไหม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องตรวจใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเองไม่ทราบ แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วย เพราะว่าเราก็มีสุขภาพที่ดีเนาะ เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ตรวจนะคะ ก็คือพอเข้าไปตรวจแล้วเนี่ย คุณหมอก็ ขอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ เพราะคุณหมอบอกว่า ดูลักษณะของคุณแล้วเนี่ย มันมีอะไรผิดปกติอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งชิ้นผลการตรวจให้นะคะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเราคงไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่า เพียงแต่ว่าในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่อะค่ะ เราก็จะมีอาการของในเรื่อง บางวันเราเหมือนกับบ้านเราหมุนเนาะ เรามีอาการเหมือนบ้านหมุน บางวันตื่นขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า เพลียจังเลย ขี้เกียจจังเลยวันเนี้ย เราไม่อยากทำงาน ซึ่งเราก็รอหมอนะคะ หมอเขาบอกว่า 15 วันรู้ผลนะคะ พอถึงครบ 15 วัน คุณหมอเขาก็ส่งหนังสือมาให้ก่อน แต่ส่งมาก่อน 15 วันนะคะ ประมาณ 7 วันได้ คุณหมอบอกว่า เอางี้คุณมาหาคุณหมอใหม่ เพราะว่าดูแล้วจากการตรวจเนี่ย คุณเนี่ยผิดปกติแล้ว คุณหมอบอกว่าเอางี้คุณพักเรื่องที่จะมีบุตรก่อนเลยนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเช็คกันให้เราให้อีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนก็คือ คุณหมอก็ทำการตรวจภายในนะคะ ปรากฏว่าตรวจภายใน เราไปเจอว่าเราอ่ะ เป็นมะเร็ง ในปาก ปากมดลูกนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกคุณหมอบอกว่าคุณ ยังมีความรู้สึกว่าอยากมีลูกอยู่เนาะเพราะว่าคำว่ามะเร็งกับหลายๆคนเขามีความรู้สึกว่า ไม่เห็นมันน่ากลัวแต่สำหรับตัวของสายเองเนี่ยสามีความรู้สึกว่า เหรอเป็นมะเร็งเหรอยังไงอ่ะไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่วันเนี้ยอยากมีลูกอ่ะอยากมีลูกอยากมีน้อง มีน้องให้กับลูกชายก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะมีลูกก่อนได้ไหมคุณหมอบอกว่าถ้าคุณจะมีลูกคุณก็ต้องฉีดสีเข้าไปที่ปีกมดลูกเพราะว่าปีกมดลูกของคุณเนี่ยมันไม่ปกติ แต่คุณหมอบอกว่า คุณหมอให้คำปรึกษามาคำว่าระหว่างการที่คุณจะเก็บตรงนี้ไว้เพราะคุณคิดว่ามันไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรสำหรับคุณเนี่ย ระหว่างคุณอุ้มท้อง9 เดือนเนาะแล้วคุณคลอดระหว่างช่วงที่คุณคลอด ความเสี่ยงเกิดขึ้นระหว่างแม่กับลูก คุณอาจจะมีชีวิตอยู่แต่ลูกคุณตายแต่ ทางตรงกันข้ามคุณอาจจะตายแล้วลูกคุณอยู่ คุณหมอบอกว่าเลือกเอาแล้วกันว่า คุณต้องการยังไงก็เลยตัดสินใจว่าเราก็ผ่าตัดเลยอะค่ะหลังจากที่ผ่าตัดมาแล้วนะคะ เราก็ดูแลรักษากับคุณหมอนะคะด้วยการรักษาแผนปัจจุบันนะคะเรียกคุณหมอแผนปัจจุบันก็คือกินยาดูแลร่างกายมานะคะการดูแลร่างกายของเราก็คือว่า ก็กินยาเนาะคุณหมอบอกว่าให้เราออกกำลังกายกินยาซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเรากินได้แต่ไม่ครบแล้วเราต้องกินยาในความรู้สึกของเราเราต้องกินยาตลอดเลยใช่ไหมมันไม่ใช่ สามีของสาเนี่ยค่ะพี่ปูเนี่ยค่ะก็คือมาศึกษาในด้านนี้เลยเพราะว่าสาเป็นในเรื่องของมะเร็งเนาะแกก็เข้าไปศึกษาว่ามันมีอาหารตัวไหนไหมผลิตภัณฑ์ตัวไหนไหมที่ช่วยในเรื่องของตรงนี้ได้ซึ่งเราก็ ดูในเรื่องของพวกสมุนไพรมาดูแลกำลังจะบอกว่าหลายๆคนนะคะคิดว่าการที่เราเป็นในเรื่องของ เนื้องอกหรือมะเร็งก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเขาจะคิดว่าพอคุณหมอตัดทิ้งไปแล้วเนาะเขาจะมีความรู้สึกว่ามันก็คงไม่มีอะไรละเพราะเขาคิดว่า คุณหมอบอกว่าคุณตัดแล้วเนี่ยคุณก็จะปกติแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมะเร็งเป็นอะไรที่แตกต่างกว่าโรคอื่นจะบอกว่ามันยังอยู่ในตัวคุณ เพราะว่าที่บอกว่าทำไมถึงอยู่ในตัวคุณเพราะว่า มันขึ้นอยู่ที่เลือดของเราความแข็งแรงของเลือดของเรานะคะจะบอกว่าปกติแล้วคนเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัวเองอยู่แล้ว มีการสร้างให้เลือดแข็งแรงขึ้นโดยเม็ดเลือดต่างๆซึ่งอันนี้เป็นวิชาการนิดนึงเนาะสาไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเป็นว่าเลือดเราต้องแข็งแรงทีนี้ถามว่าพอเลือดเราแข็งแรงมันก็กำจัดสิ่งที่ เป็นพิษเนี่ยออกมาได้แต่สำหรับตัวสาเองเนี่ยเป็นในเรื่องของมะเร็งเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่แข็งแรงและร่างกายเราก็มีภูมิก็เรียกว่าภูมิคุ้มกันที่บกพร่องการรักษากับคุณหมอนะคะดูแล้วเนี่ยแรกๆเราก็ดีขึ้นนะคะคือคุณหมอนัดไปเลยว่าครั้งแรกก็1เดือน3เดือน6เดือนดูแลกับคุณหมอมาประมาณ8ปีเกือบ10ปีถามว่าเรายะเนี่ย เราร่างกายเราแข็งแรงดีไหม ก็ดีนะคะเพราะเรากินยาเนาะเราก็มีความรู้สึกว่ากินยามันก็ดีอะค่ะแต่ถามว่า อาหารที่เรากินล่ะเราก็ต้องดูแลเนาะแต่มาพอเลยหลัง10ปีไปแล้ว เรามีอาการที่หนักมากก็คือเขาบอกว่า จะมีอาการในเรื่องของเขาเรียกว่าเจ็บตามตัวเนาะเจ็บเท้าในเรื่องของบ้านหมุนมันกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เราก็เริ่มรู้สึกว่า ร่างกายเราไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า เราก็ดูแลมาระยะหนึ่งแล้วก็ หาอาหารที่เป็นสมุนไพรทานซึ่งจะบอกว่าสารเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ได้เจอนะคะ บริษัท Golden Life และไม่ได้เจอสมุนไพร Golding Series นะคะก็คงจะได้ไม่ได้มานั่งแบบนี้เนาะก็คงไม่ได้หน้าตาสดใสแบบนี้จะบอกว่าสาโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานด้วยเพราะว่าวันนั้นที่สาเดินเข้ามาตรงนี้แล้วได้ทานตัวจักรพรรดินะคะก็คือได้ทานตัวจักรพรรดิเนาะ ถามว่าตัวจักรพรรดิตัวนี้ค่ะมันช่วยให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงขึ้นจากที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย หน้าตาของเราตัวเรานะคะจะบวมผิวจะคล้ำนะคะแล้วก็ หม่นๆน่ะเขาเรียกว่าไม่สดใสเนาะไม่สดใสซึ่งคนที่ป่วยเนี่ยก็จะรู้นะคะหลายๆคนที่มีในเรื่องของสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยค่ะเขาจะรู้ว่ามันหมองมันหม่นยังไงนะคะเสร็จแล้วพอทานตัวนี้นะคะแต่เนี่ยได้ทานตัวนี้มานะคะประมาณ5ปีแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเสริมต่อในเรื่องของตัวที่บอกว่ากระดูกเราเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเราก็ได้ดื่มตัวนมแพะด้วยนะคะนมแพะตัวนี้ บอกได้เลยนะคะ ทุกหยดของเขาเนี่ยลดภูมิแพ้ถามว่าทำไมถึงบอกว่าลดภูมิแพ้ ด้วยอาการที่บอกว่าสาเองเนี่ยเป็นในเรื่องของมะเร็งมันบกพร่องเนาะ อากาศเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะมีอาการของหวัดมานะคะเราจะเป็นหวัดแล้วก็เราก็จะมีในเรื่องของกระดูกอะค่ะเรารู้สึกว่ากระดูกเราเนี่ยมันไม่แข็งแรงเคยไหมคะที่แบบว่าโต๊ะตั้งอยู่ดีๆเตียงตั้งอยู่ดีๆแล้วเดินไปชนเงี้ยคนไม่เคยชนจะไม่รู้สึกเนาะว่ามันรู้สึกยังไงแต่บอกได้เลยค่ะว่าชนแล้วแบบ <laughs> มันจี๊ดมากค่ะแต่ถามว่าวันนี้เราทานตัวนี้นะคะตัวนมแพะนะคะดื่มจักรพรรดินะคะแล้วก็ เราเนี่ยรู้สึกว่ากระดูกเราแข็งแรงขึ้นเราเดินไปชนเราไม่รู้สึกเท่าไหร่ เพราะเราทานได้สักคือพอสุขภาพเราดีเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าผู้หญิงทุกคนอยากสวยเนาะถามว่าถึงเราจะอายุมากขึ้นก็อยากสวยเหมือนกันเนาะสุขภาพดีแล้วนี่ก็ต่อตัวนี้เลยค่ะเพราะเห็นหลายๆคนเขาพูดถึงว่าตัวโซเฟียเนี่ยดีมากๆแม้แต่ท่านประธานเองท่านยังบอกนะคะอยากผิวสวยใสนี่ต้องตัวนี้เลยค่ะ อยากสาวอยากมีกลิ่นเขาเรียกว่า ของสาววัยรุ่นเนาะก็ต้องทานตัวนี้เลยยอมรับอะค่ะว่าทานตัวนี้แต่จะบอกว่าสำหรับตัวนี้เองนะคะด้วยตัวของสาเองที่ทานเนาะ เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่เขามีสุขภาพดีเนาะเขาไม่ได้ผ่าตัดของสาเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการผ่าตัดนะคะก็คือตัวนี้ทานแล้วเนี่ย มดลูกกระชับเปล่าไม่รู้เลยไม่มีมดลูก <laughs> คือไม่มีมดลูกให้รู้ว่ามันกระชับหรือเปล่านะคะ ใช่แต่ผิวใสหน้าสวยมากเลยค่ะผิวพรรณดีจะบอกว่าผิวดีมากผิวใสขึ้นจากคนที่ผิวแบบคล้ำๆนะคะก็ดูแบบใสขึ้นแล้วก็จะบอกว่าผู้หญิงเนาะ ไม่มีมดลูกแต่เราก็มีกลิ่นเนาะ กลิ่นไม่พึงประสงค์ถามว่ามีไหมมีกับเขาเหมือนกันนะคะ พอทานตัวนี้แล้วก็ไม่มีเนาะก็เลยจะบอกว่าเราโชคดีมากๆเห็นไหมคะจากที่บอกว่า วันหนึ่งอดีตที่ผ่านมา20 ปีเรามีโรคร้ายซึ่งเป็นโรคที่หลายๆคนคงไม่อยากเป็นหรอกนะคะแต่ว่า เพราะว่ามันก็ ไม่เห็นจะดีเลยเนาะเป็นแล้วก็ไม่ดีไม่สวยไม่แข็งแรงแต่วันนี้เราแข็งแรงขึ้นเราดีขึ้นนะคะพอเราแข็งแรงขึ้นเราดีขึ้นเราก็อยากจะบอกต่อแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะบอกให้กับคนที่เรารักนะคะให้เขามีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเหมือนเราเนาะเราก็ไปแนะนำให้เขาทานเหมือนเราแล้วจะบอกว่านะคะคนเราอ่ะนะคะตัวเราไม่สบายใช่ไหมคะมันไม่ได้แค่ไม่สบายแค่ตัวเรานะคะมันทำให้คนรอบ ข้างคนที่รักเราอ่ะเขาไม่มีความสุขไปด้วยแต่ถามว่าถ้าเราสุขภาพดีเรามีความสุข คนในครอบครัวก็มีความสุขกับเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงแนะนำเขาแล้วจะบอกว่าบอกต่ออีกอย่างนะคะความสุขของสานะคะถามว่าเราเมื่อเราสุขภาพดีแล้วจะเป็นคนที่ชอบเที่ยวเนาะไม่ได้ชอบเงินมากมายแต่ชอบเที่ยวการเที่ยวเนี่ยมีความรู้สึกว่าเที่ยวคนเดียวไม่สนุกเที่ยวต้องเที่ยวทั้งครอบครัวต้องเที่ยวทั้งตัวเราสามีเราลูกเราเพราะฉะนั้น เราก็เลยได้เที่ยวด้วยจะบอกว่าวันนี้ ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้นะคะทำไมถึงมาอยู่กับ Golden Life จะบอกว่า Golden Life ทำไม่ยากให้ความสุขเราได้ต้อง3ข้อ1ได้เรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเราดีขึ้นนะคะมีความสุขได้ท่องเที่ยว บวกเราได้รายได้ด้วยนะคะถามว่าคนบางคนมองว่าเรื่องของรายได้เรื่องของเงินสำคัญที่สุดในครอบครัวโอเคคุณชอบแบบนั้นคุณทำไปเลยค่ะที่นี่เราให้รายได้คุณได้สูงสุดเท่าที่ใจคุณต้องการนะคะแต่ถ้าคุณต้องการความสุขที่จะมีความสุขได้มีสุขภาพที่ดีมีความสุขและได้เที่ยวกับครอบครัวเราก็เน้นทำเรื่องของการให้สุขภาพดีแล้วก็มีเงินด้วยแต่ถามว่าเงินเนี่ยแต่จะบอกเลยนะคะว่าสุขภาพดีแล้วเนี่ยเงินที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มากได้มายสัปดาห์ละ 2-3 พันคุณว่าโอเคไหม ถ้าคุณโอเคนะคะขอให้คุณเนี่ยสนใจที่จะมาดูแลสุขภาพจะบอกว่าหลายๆคนพูดว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนาะพูดไปแล้วก็เข้าเครือข่ายเลยเขาพูดว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคุณก็ต้องแนะนำ นะต้องให้เขาซื้อสินค้าถูกต้องค่ะแต่จะบอกว่า สำคัญสุดเนี่ยเราขายตัวเราเองก่อนดีกว่าค่ะถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ได้ 100% ใช่ไหมคะบอกได้เลยค่ะครอบครัวของสาเนาะทานผลิตภัณฑ์ของ กินใช้ของสินค้าที่เป็นกินได้เนาะของ Golden Life เนี่ยทุกตัวนะคะยกเว้นที่กินไม่ได้ มังกรซีรีส์ทานไม่ได้ค่ะถ้าทานได้คงจะทานแต่ไม่เป็นไรนะคะของเรามีพืชและพืชทานแทนเราก็ได้เนาะแล้วเราก็ทานผลจากเขาดีฝ่านะคะเพราะงั้นบอกได้เลยค่ะสินค้าของเราเนี่ยคุณภาพดีขนาดเนี้ยเราได้อย่างเงี้ยกินแล้วสวยหล่อไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนที่มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงหรือว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรายได้เขาช่วยคุณได้หมดนะคะเพราะงั้น จะฝากว่า นะคะ ให้มีความสุข ได้ท่องเที่ยว นั้นเราทำที่เนี่ยดีที่สุดแล้วแต่จะบอกว่านะคะ ของสาเนี่ยมีความสุขมากความสุขว่าอะไร สาเนี่ยได้คุยกับแฟนเนาะเมื่อ2 วันก่อนเราก็ทำรูปภาพเล่นกันเนาะในความรู้สึก ของตัวเองอะ่ะเหมือนกับตัวเองอ่ะไม่ได้เที่ยวไหนกับใครเขาเลยเห็นเขาโพสต์กันว่าเที่ยวต่างประเทศเยอะมากสาได้ไปกับ Golden Life เนี่ย3ทริปเนาะถามว่า3ทริปทริปแรกไปคนเดียวทริปที่2ไปกับครอบครัวแล้วก็น้องน้องนะคะน้องทีมงานซึ่งจะบอกว่าทำไมถึงมีความสุขเพราะว่าเราไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วเรายังพาน้องของเราไปด้วยน้องทุมเนี่ยแหละค่ะไปแล้วน้องเขาได้พาลูกชายเขาไปด้วยเนี่ยมันคือความสุขที่สุดเลยในชีวิตที่เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยเราได้เที่ยวแล้วเราได้พาน้องทริปที่3เราได้ไปอีกครั้งหนึ่งรอบนี้น้องเขาได้พาทีมงานของเขาไปด้วยเรายิ่งมีความสุขใหญ่เลยบอกว่าเนี่ยการเที่ยวของเราคือแบบนี้แล้วที่บอกว่าทำไมสาถึงรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เที่ยวจริงๆเที่ยวซะจนแบบตัวเอง เที่ยวจนไม่รู้ว่าตัวเองได้เที่ยวอะค่ะเพราะอะไรประเทศไทยนี่เราก็เที่ยวเกือบทุกจังหวัดเนาะข้ามไปเขาเรียกว่าข้ามแดนไปก็หลายครั้งแต่การเที่ยวของเราอ่ะสาจะบอกว่าการเที่ยวของเรา เรานำสิ่งที่ดีสุขภาพที่ดีไปบอกต่อให้กับผู้คนแถมเรามีรายได้แล้วเราตลอดเส้นทางที่เราไปเที่ยวนะคะทุกครั้งที่เราทำงานเราไม่ได้คิดว่าเราทำงานแต่เราคิดว่าเราไปเที่ยวเรามีความสุขตรงนั้นความสุขของเราเลยตรงนั้นเนี่ยมันคือความสุขของเราจริงๆนะคะวันนี้ก็ขอฝากแล้วกันนะคะในเมื่อสุขภาพดีแล้วนะคะ เรายังมีในเรื่องรายได้ยังมีในเรื่องของการท่องเที่ยวจะบอกว่าวันนี้คุณไม่ต้องลองเป็นมะเร็งหรอกสาเป็นแล้วลองให้แล้วนะคะจะบอกได้เลยการเป็นมะเร็งไม่ได้มีความสุขอะค่ะแต่ไม่รู้สิสาโชคดีเนาะเป็นมะเร็งแล้วชีวิตกลับมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงต้องขอบคุณนะคะขอบคุณท่านประธานและขอบคุณ Golden Life ค่ะขอบคุณมากค่ะ